อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังฆมัทเมภันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังฆมัทเมภันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังฆมัทเมภันเต มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิ มายังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุ พุทธังสานังคัจฉามิธัมมังสานังคัจฉามิสังฆังสานังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสานังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสานังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสานังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสานังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสานังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสานังคัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเว้นจากการฆ่าสัตว์โดยตนเองและใช้ผู้อื่นฆ่าอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเว้นจากการพูดไม่จริงสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเว้นจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยเหเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสา ติพาหุงสมัสมพินิมิตาสาวทันตังคีเมขลังอุทิตโครสเสนะมารังฐานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมเชยมังคลานิมาราติเลกมาพยุชิตาสภารติงโครัมปนารวะกมังคมาทันทยคังคันติสุนันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมเชยมังคลานินาราคิริงกชวรังอตันตภูตังทาวกิจากวัสนีวสุธารุนันตัง เมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมเชยมังคลานิอุคิตขะขมาหิหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตังอิทธิวิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิกัตวานะกัตถะมุทลังอิวะคัมพินิยาจิตจายาทุกทาวจนังชนะกายมันเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอธิอันตภูตังบัญญาปฏิปชลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมเชยมังคลานินันโทวนันพุจคังวิพุทังมหิติงมนเทระพุจเคนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมเชยมังคลานิทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทันตหัตถังพมังวิสุทธิชุติมิธิปกาวิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ทันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิ จุปัทวานิโมขังสุขาอธิกเมยนโรสปัญโย มหากาลินิโกนาโทหิตายสัพพปานินังปุเรวาปาลมีสภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชยมังคะลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปรังเกสีเสพยโตคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังกัปโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุทิตังสุขโนสมุหุตโตจะสุยิทังธัมมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตวานารพันตันเทปทาคิเนภวันตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเมภวันตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเมภวันตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเม